สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาร่วมรับชม iBoss นะครับผมประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับผมกรุณานะครับผมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อหลายคนที่จะเข้ามาดูไลฟ์สดในช่องทาง iBoss วันนี้ครับนะฮะ หารายได้ที่กำลังเป็น หลายคนครับนะครับผมที่กำลังจะโดนนะฮะ อาจจะตกงานนะครับผมอาจจะโดนวิกฤตครั้งนี้ครับนะครับผมตอนนี้เราเป็นกำลังใจให้กันครับนะครับผมและสิ่งที่สำคัญครับเราเป็นกำลังใจให้บุคลากรการแพทย์นะครับผมอสมแล้วก็ผู้คนที่เกี่ยวข้องนะครับผมในการช่วยผู้คนนะครับผมในเรื่องการดูแลสุขภาพให้พ้นวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ดูในช่องทาง YouTube ด้วยครับนะฮะ กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดแจ้งเตือนกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าท่านนะครับผมได้อยู่ในบรรยากาศของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผมเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับนะหลายคนนะครับผมขอตัว อี ซี เองนะครับผมขออนุญาตเปิดแมสนะครับผมเนื่องจาก distancing ที่อยู่ไกลมากนะครับผมอาจจะเกือบสิบเมตรนะครับผมสำหรับนะผมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลการออกรายการครับนะครับผมนะหลายคนนะครับผมนะวันนี้ครับนะครับผมกำลังหาช่องทางทำเงินแบบง่ายๆนะฮะ ง่ายๆง่ายๆคืออะไรล่ะครับนะครับผมเป็นการลงทุนน้อยๆครับนะครับผมตั้งแต่หลักสิบสิบบาทนะฮะตั้งแต่หลัก ไม่ถึงร้อยบาทแล้วกันนะครับผมนะฮะในเรื่องการ ที่จะลงทุนครับสบู่เพียงก้อนเดียวครับก็สามารถทำเงินได้นะฮะหลายคนกำลังประสบปัญหาในเรื่อง เงินลงทุนครับนะฮะหลายคนกำลังหาช่องทางที่จะทำธุรกิจอะไรสักธุรกิจหนึ่งผมว่าเหมาะครับในช่วงนี้ครับนะฮะว่าธุรกิจของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับนะครับผมเป็นการ ที่จะลงทุนน้อยๆครับแต่สร้างประสบความสำเร็จครับนะฮะแล้วก็มีโค้ชมีมีพี่เลี้ยงที่สามารถพาคุณประสบความสำเร็จ ในธุรกิจของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี วันนี้ถ้าคุณนะครับผมกำลังจะตัดใจ หาธุรกิจดีๆสัก ธุรกิจหนึ่งครับนะฮะสักธุรกิจหนึ่งนะผมเหมาะผมว่าเหมาะครับนะครับผมถ้าคุณเปิดใจกว้างๆครับวันนี้ครับนะฮะ สิ่งที่มั่นคงครับของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี ทำไมคนถึงประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายครับนะฮะทำไมนะครับผมหลายคนเขาก็เปิดใจจาก แค่การเริ่มต้นแค่ไม่หลักไม่ถึงร้อยบาทครับนะแต่เขาสร้างธุรกิจบนพื้นฐานของความดีงามครับวันนี้ครับหลายคนอาจจะมาจ้องจับผิด ว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี มันเป็นแชร์หรือเปล่านะครับ อยากให้ดูเอกสารห้าใบนี้ครับนะถ้ามีใครไปชักชวนท่านที่จะทำธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งครับนะถามกับเขาครับว่าห้าใบนี้มีหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นการชักชวนกันมาทำธุรกิจ หรือนะครับผมมีการชักชวนทำบางสิ่งบางอย่างครับถาม เอกสารเหล่านี้ครับนะฮะ ของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี เรามีห้าใบครับ ห้าใบนะครับนะฮะแล้วก็ห้าหุ้นส่วนที่จะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ถ้ามีการชักชวนหรือชวนไปทำธุรกิจนะครับผมคุณจำเป็นต้องไปจดทะเบียนกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับนะฮะ ไม่ว่าจะทำอะไรล่ะครับถ้าเกิดการชักชวนนะครับผมคุณต้องจดทะเบียน แต่ของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี เราจดทะเบียนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับวันนี้ครับนะจดทะเบียนกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับสองใบครับ สองใบครับไม่ว่าจะจด ศูนย์จำหน่ายของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี แล้วก็วางเงินค้ำประกัน ให้ นะครับผมให้ทุกท่านรู้ว่านักธุรกิจของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับเราไม่ได้ไปหลอกใครครับเราไม่ได้ไปตั๋วใครนะฮะถ้าเป็นภาษาบ้าน อี ซี ครับนะครับเราไม่ได้ไปชักชวนใครที่เป็นการผิดกฎหมายครับนะครับผมเราวางเงินค้ำประกันไว้กว่า ยี่สิบ ปีครับถ้าเราไปทำผิดครับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับเขาก็จะยึดเงินในส่วนตรงนี้ครับนะฮะแล้วก็เราครับนะครับผมจดทะเบียน กว่า ห้าสิบ ล้านบาทครับ เพื่อให้ทุกท่านเชื่อมั่นครับว่าธุรกิจนี้ถูกต้องตามกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะครับผมแล้วก็ ระบบที่ยอดเยี่ยมของ Big List โปรแกรมครับระบบของคนที่ประสบความสำเร็จของธุรกิจของ บี ยู จี ที่ประสบความสำเร็จหลายหมื่นหลายแสนคนครับคือระบบที่ยอดเยี่ยมที่ดูแลโดยท่าน เอ็ม ดี อำนาจพรรษาครับเราก็จดทะเบียนไว้เรียบร้อยครับนะแล้วสิ่งที่สำคัญครับใบนี้ครับเราภูมิใจมากนะครับผมที่เราได้นำส่งภาษีแล้วก็นะครับผมส่งรายได้นะครับผมส่งภาษีให้รัฐบาลนะครับผมเงินส่วนนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนโครงการคนละครึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเงินของ บี ยู จี นำส่งให้ทางรัฐบาลครับท่าน นายกรัฐมนตรีเลยออกใบนี้ให้เราครับนะครับผมสุดยอดมากนะฮะ เราก็ได้ได้รับใบนี้ครับนะครับผมนะฮะ จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับนะครับผมสุดยอดมากนะฮะ ถ้าท่านเห็นครับห้าใบนี้ครับนะครับสุดยอด มันสุดยอดยังไงล่ะครับก็อยากให้ทุกท่านเชื่อมั่นครับว่าธุรกิจของเรามัน มัน ทำถูกต้องตามกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะครับผมนะฮะแล้วอีกสิ่งหนึ่งครับนะครับผมสินค้ามันต้องแบบ มันต้องมีที่มานะฮะมันต้องมี story นะครับผมไม่ใช่สินค้าอะไรมาขายก็ได้นะครับสินค้าของเราครับหลายกลุ่มครับนะฮะ หลายกลุ่มมากครับนะครับผมแล้วก็เรามี partner ที่ยอดเยี่ยมนะก็คือ Mango Market ครับสินค้าเป็นพันๆรายการครับนะครับผมอยากให้ทุกท่านเปิดใจครับวันนี้ครับนะฮะตั้งแต่สินค้าที่คุณใช้ประจำวันครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสบู่กาแฟยาสีฟันครับ อยู่ในกลุ่มอุปโภคบริโภคครับคุณสามารถทำเงินได้ มันยอดเยี่ยมแบบนี้แหละครับธุรกิจของเราครับนะฮะคุณแค่เปลี่ยนที่ซื้อครับมาซื้อกับเราครับ คุณก็สามารถมีรายได้มี cashback กลับคืนมาครับในวันที่คุณซื้อสินค้าคุณได้วันนั้นเลยครับ ยอดเยี่ยมไหมล่ะครับแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็นะครับผมสินค้าของเราครับตัวเด่นๆก็คือเป็นสินค้าที่เป็นอาหารเสริมครับเป็นอาหารเสริมที่นำเข้าจากอเมริกาครับมี story มีที่มาครับสินค้าทุกตัวครับนะฮะที่ทำการตลาดมากว่า ยี่สิบ ปีครับ มี เพียง บี ยู จี และ บี อาร์ พี ที่ได้สิทธิบัตร สินค้าจากกรามิเน็กครับนะฮะที่ทำการตลาดกว่าร้อยกว่าประเทศครับแต่แบรนด์ของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี เป็นเพียงเจ้าเดียวครับ เจ้าเดียว ที่เป็นคู่ค้ากับทางกรามิเน็กครับสุดยอดมากนะฮะสุดยอดมากครับสินค้าถ้าคุณนะครับผมนะยังไม่รู้จักนะครับผมคุณก็เพียงเข้าไปใน บี ยู จี สินค้าดีต้องรีวิวครับในเพจของ บี ยู จี ก็จะมีคนที่ใช้สินค้าเห็นผลจริงครับนะครับผมเขาก็จะไป แชร์นะครับผมเขาจะไปบอกเล่าการทานสินค้า เขาใช้สินค้าตัวไหนครับนะครับผมยอดเยี่ยมนะฮะสินในกลุ่มสินค้าของเราครับถ้าวันนี้ครับนะฮะหลายคนเข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้ครับนะครับผมคุณ รู้จัก บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับนะครับผมคนก็เพียงเปิดใจครับรับโอกาสนะฮะหรือไม่ครับนะครับผมถ้าคุณอยากรู้จัก ว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี มันอยู่ตรงไหนนะครับผมของประเทศไทยบ้างนะครับผมวันนี้ครับนะไม่ว่าจะเป็นโซนอีสานครับภาคอีสานครับนะคุณมองดูครับนะครับผมเกือบทุกจังหวัดนะครับผมเรามีศูนย์ของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี กว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของ บี ยู จี ที่ซื้อไว้นะครับผมนะซื้อไว้เพื่อให้ทุกท่านเชื่อมั่นครับว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี เราไม่ได้ ทิ้งคุณไปไหนคุณจะสามารถทำการตลาดได้แบบง่ายๆครับนะครับผมแล้วก็ภาคเหนือครับนะฮะในโซนภาคเหนือครับหลายจังหวัดมากครับ หลายจังหวัดมากครับนะภาคกลางอีกครับภาคตะวันออกครับภาคใต้ครับ แล้วโรดแมปของท่าน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเราจะซื้อไว้ทุกจังหวัดครับเพื่อให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นครับว่าเราไม่ใช่เหมือนกับหลายๆบริษัทครับอาจจะไปเปิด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 ปิดปิด เปิดเปิดปิดปิดครับแต่ของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับเราจะไปซื้อไว้ที่นั่นให้คุณได้ทำการตลาดแบบ ง่ายๆนะง่ายๆคุณก็เพียงไป ศูนย์ของ บี ยู จี อาจจะแวะไปทานกาแฟสักกล่องพาคนไปดูศูนย์ของ บี ยู จี สร้างความเชื่อมั่นครับนะสร้างความเชื่อมั่นว่า บี ยู จี มั่นคงมากนะครับผมมั่นคงเพราะเราเปิดศูนย์ไว้ที่นี่นะครับผมให้คุณได้เข้าไปใช้สินค้าช็อปสินค้าครับไปทานกาแฟครับนะฮะ สุดยอดนะครับผมนะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญครับว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับนะเรามีศูนย์ เรามีสินค้านะครับผมเรามีระบบครับนะแล้ว ที่สำคัญจริงๆครับสินค้าทุกตัวครับโรงงาน กามิเน็กนะมาตรฐานระดับโลกครับนะครับผม มาตรฐาน ท่านจะดูครับเป็นพึบพึบพึบเลยครับนะสุดยอดครับ natural นะครับผมนะสินค้าที่มาจากธรรมชาติ อาหารเสริมที่สุดยอดครับนะถ้าหลายคนครับนะครับผมเข้ามาวันนี้ครับนะฮะ ถ้าคุณเข้าใจครับนะครับผมว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับนะครับผมเริ่มต้นเพียงหลักร้อยคุณสามารถทำรายได้อีกช่องทางหนึ่งครับนะคุณก็พี่เพียงดูแผนการตลาดครับนะครับผมคุณเข้าใจว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี เรามี แผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมครับ ตะกร้าอะไรครับนะ คุณมีความฝันอะไรครับนะครับผมคุณมีหนี้เท่าไหร่คุณก็เลือกเอาครับมีกว่าสิบตะกร้านะ สิบตะกร้าสิบโครงสร้างครับนะครับผมคุณเห็นโอกาสว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี คุณจะประสบความสำเร็จสักครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าวิกฤตครั้งนี้นะครับวิกฤตครั้งนี้ คุณโดนเต็มๆคุณโดนไล่รับผลกระทบเต็มๆครับนะฮะคุณก็เพียงเปิดใจครับรับโอกาสวันนี้ครับนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับผมคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตครับนะเขาไม่ได้เก่งหรอกครับเขาไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดหรอกครับนะแต่เขามองโอกาสที่จะพลิกชีวิต เขามองวิกฤตครั้งนี้กลับเป็นโอกาสครับถ้าคุณ ตัดสินใจวันนี้ครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะครับ กรุณาดูรายการตั้งแต่ต้น จนจบครับนะช่วงต่อไปครับนะท่านจะเจอกับมิสเตอร์กิฟเวอร์แมนท่านจะมาบอกข่าวสารและโปรโมชั่นครับนะฮะแล้วก็เจอกับคงเบ้งแห่งภูพานครับแล้วสิ่งที่สำคัญ ท่านต้องดูจนจบครับนะท่านจะเจอกับอดีตตชดครับนะฮะ ท่านมีแลนด์มาร์คครับอีเกิลซอน นะ สาขาที่ สามสิบแปดท่านบอกว่านะครับผมที่อยู่บ้านเปิงไม้ครับที่เสิงสางนะ นครราชสีมาครับท่าน ซี ดี เอส ครับนะเขา Director Star สุดยอดท่านทวีปทัพวิเศษและคุณรัตดาวันทัพวิเศษครับท่านจะมาบอกการสร้างธุรกิจบนพื้นฐานของความดีงามโครงสร้างชีวิตครับนะท่านฝากชีวิตไว้ที่นี่ทำไมท่านประสบความสำเร็จในช่วงที่หลายธุรกิจล้มระเนระนาดครับนะ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้แข็งแกร่งครับนะคือท่านต้องอยู่รอดครับครอบครัวต้องอยู่รอดครับหลายคนเหมือนกันครับนะฮะอยากให้ ทุกท่านเปิดใจครับนะฮะผู้ที่อยู่รอดไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดหรอกครับ ความฉลาดครับนะ ไม่ได้พาให้คุณอยู่รอดครับนะแต่คนที่ปรับตัวได้ดีที่สุด ในทุกการเปลี่ยนแปลงคนนั้นจะอยู่รอดครับธุรกิจ บี ยู จี เรามั่นคง การันตีได้ครับกว่า ยี่สิบ ปีครับ เราผ่านนำพาผู้คน มาเยอะแยะครับ แต่วันนี้ครับคุณเห็นโอกาสอะไรครับว่าธุรกิจนี้ มันมั่นคง คุณเห็น อะไรครับใน บี ยู จี และ บี อาร์ พี ครับถ้าคุณเห็นบอกว่าเรามั่นคงคุณดูรายการตั้งแต่ต้นให้จบครับ ถ้าคุณปรับตัวได้ทันครับนะหารายได้ในช่องของ บี ยู จี และ บี อาร์ พี อีกช่องทางหนึ่งนะครับนะคุณจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันกับเราครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ